โอเคต่อ part 2กับเกมชื่อว่า Titan Soul นะผมก่อนสวัสดี user จาก Channel YouTube นะผมสวัสดีจัดการ Stagflation อยู่เกมที่ชื่อว่า Titan Soul ครับสวัสดี user จากทางกระยาสักทอกด้วยนะผมก็อยู่เกมที่ชื่อว่า Titan Soul เช่นกันนะผม โอเคผ่านตัวแรกไปได้แล้วไปตัว2กันดีกว่านะผมตัว2นะ ตัว2นะเปิด ไป let's go to ตัวที่2ตัวที่2จะพบเจอกับอะไรอ้าว อะไรล่ะนั่นนะ หน้าตาไม่ไว้วางใจเลยยิงเข้าไปดิ จึบอุ้ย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 อ้าวอุ้ยอุ้ย อุ้ย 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 What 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 doing คืออะไรอยู่ๆคือดอกเดียวตายอัดคลิปอ่ะอัดคลิปไงก็มันสวัสดีสองที่ไงจากทาง YouTube แล้วก็จากทางนู้นด้วย อะไรก็ไม่รู้ครับไม่เลือกไม่ดีเลยโอ้โหโอ้โห รู้จักหมากรุกไหมรู้จักกูรู้จัก โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย พระเจ้าพระเจ้าแบนโอ้ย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  โหทำไมมันยากขนาดนี้ เกมใหม่ๆแนะนำตอนนี้ไม่มีเกมใหม่ออกครับยังไม่มีเกมดีๆให้เล่นเลยโหพระเจ้าแม่งโคตรเถื่อน ไอ้บ้า กูนี่เปิดก่อนเลยได้เปรียบ หรือเปล่าไม่รู้เว้ย Oh my god มึงก็ เถื่อนไป ไม่เกรงใจกูเลยกิ้งอย่างนี้ โอ้โห ไป ไป ไฟ อุ้ยอุ้ยเลเซอร์ อุ้ยอุ้ยเข้าตาไปต้องเป็นคนที่เข้าตาใช่ไหมตกลง อุ้ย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 อย่าไปเลยโอ้โหอ้าวทีเดียวตาย อู้ ง่ายง่ายง่ายดูพลังอย่า อย่า พลังใหม่จงเข้ามา อย่า ตูม yes พลังใหม่ ได้อะไรมาก็ไม่รู้ แม่ง ทำไมคลิป part 2มันสั้นขนาดนี้เนี่ย กูเอาไปลงเขาดีไหมเนี่ย2 นาทีเนี่ย ก็ดีนะปั่นคลิปก็ดีนะคลิปละ2 นาที นะ เรียบร้อยครับ save ต่อครับโอเคขออนุญาตตัด part 2แล้วกันครับเพราะว่าตั้งใจว่าจะเป็นบอสละคลิปนะอย่างที่บอกไว้ในต้นรายการตั้งแต่คลิป1แล้วนะครับไปดูคลิปต่อไปคลิป3มาเลยแล้วกันรับประกันไว้จะลงไวๆแล้วกันนะครับรับรองเลยดีกว่าป่ะ go
ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ